พุทธธรรมแห่งการตรัสรู้ ในเช้าของวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ มหาวิชชาลัยธรรมิกราช ข้าพระพุทธเจ้า ได้กราบนอบน้อมเข้าเฝ้าต่อองค์พระพุทธบิดา องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ท่านเพื่อเฝ้าฟังธรรม เมื่อข้าพระพุทธเจ้า ได้กราบนอบน้อมเข้าเฝ้าต่อพระพุทธองค์ท่านแล้ว จึงได้นอบน้อมเฝ้าทูลถาม พระพุทธองค์ท่านไป ดังนี้ว่า ข้าแต่องค์พระพุทธบิดา องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเจ้าขา วันนี้ลูก จะขอเข้าเฝ้าทูลถาม ถึงข้อธรรมบทที่ ห้าสิบเก้านะเจ้าค่ะ พระพุทธองค์เจ้าขา วันนี้ลูกปรารถนา จะขอถึงพระพุทธองค์โปรดจงเมตตา อธิบายถึง คุณค่าของคำสอน ที่ทุกคนได้รับนะเจ้าค่ะ ไม่ว่าจะเป็นลูก หรือเป็นทุกคนที่ กำลังดำเนินตามอยู่ ปฏิบัติตามอยู่ เป็นผู้คนที่ได้ฟังธรรม กึ่งพุทธกาลของพระพุทธองค์ ทุกคนนะเจ้าค่ะ เราควรที่จะ เห็นคุณค่า ในสิ่งที่ได้รับจากคำสอน ยังไงบ้างหรือเจ้าคะ ขอพระพุทธองค์โปรดจงเมตตา แสดงธรรมนี้ให้ลูกได้ทำความเข้าใจถึงคำสอนอันทรงคุณค่าที่ได้รับ ซึ่งผู้ที่ได้รับ ควรที่จะเห็นคุณค่าของคำสอนนั้นอย่างไร ลูกจะได้ น้อมไปปฏิบัติตาม และเผยแผ่ ให้กับดวงจิตทั้งหลาย ได้รู้ตามด้วยพระพุทธเจ้าค่ะ ดีแล้วล่ะพระพุทธเจ้าน้อยเอ๋ย ถ้าอย่างนั้นก็จงตั้งใจฟังให้ดีนะลูก ลูกเอ๋ย ถ้าหากว่ามีใครสักคนหนึ่ง คอยบอกคอยชี้ทางที่ถูกต้องให้กับเรา ก็ย่อมจะทำให้เรา ไม่ต้องงมหาทางด้วยตนเอง ซึ่งก็อาจจะผิดทาง ซึ่งก็อาจจะเสียเวลา อาจจะหลงทางไปได้ สิ่งเหล่านี้ ย่อมมีคุณค่าแก่เรา และนั่นคือการเดินทางในโลกสมมุติเท่านั้น ถ้าหากว่าเรานี้ มีแผนที่การบอกทางชี้ทางเอาไว้ให้การที่เราจะเดินทางไปสู่ทิศทางใด เราก็ย่อมรู้ ว่าเราควรจะไปต่อยังไง การไปถึงจุดมุ่งหมาย ก็ย่อมสามารถทำได้ง่ายขึ้นมากกว่าเดิม เรานี้ ย่อมสามารถไปได้โดย ไม่ต้องเสียเวลาไม่ต้องหลงทาง ลูกเอ๋ย การที่ มีบุคคลผู้รู้ตื่น รู้แจ้งแล้ว คอยชี้ทางนำทางแก่เรานั้นเพื่อไปสู่แดนพระนิพพาน ย่อมเป็นสิ่งที่ทรงคุณค่า และมีคุณค่ามาก เพราะนั่นคือการชี้ทางบอกทาง เพื่อให้ออกจากทุกข์ออกจากวัฏฏะสงสารนี้ไป และเส้นทางที่จะไปสู่พระนิพพานนั้น ก็มีความละเอียดอ่อนมากมาย ต้องใช้ความเพียรความพยายาม ความอดทน ต้องใช้ใจที่สู้อย่างแท้จริงจึงจะไปถึง แม้ว่าเรามีแผนที่แล้ว มีผู้ชี้ทางบอกทางแล้วก็ตามยังต้องทำเช่นนั้น ถ้าหากว่าขาดผู้บอกทางชี้ทางแล้ว โอกาสจะไปถึงนั้นย่อมยากมาก พระพุทธเจ้าน้อยเอ่ย บุคคลผู้ไม่มีใครชี้ทางเลยแต่สามารถไปถึงได้ มีเพียงพระพุทธเจ้า องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกพระองค์เท่านั้นลูก และก็มีเพียง องค์พระปัจเจกพุทธเจ้า ผู้ที่สั่งสมบารมีมาจนเต็มในรูปแบบของตน ซึ่งใช้ระยะเวลาในการสั่งสมบารมียาวนานมากนัก จึงจะสามารถหาทางได้ ฉะนั้นแสดงว่า บุคคลผู้จะไปถึงนิพพานโดยที่ไม่มีใครบอกทางนั้น ย่อมเป็นเรื่องที่ยากมาก ต้องบำเพ็ญบารมีใช้เวลาอยู่นาน กว่าจะหาช่องทางลู่ทางได้ กว่าจะประพฤติปฏิบัติจนถึงนั้น ต้องแลกด้วยชีวิตในหลายครั้งไม่ใช่เพียงแค่ครั้งเดียว ลูกเอ๋ย ฉะนั้นก็ต้องดีมากสิลูก ก็ต้องทรงคุณค่ามากสิลูก ถ้าหากว่ามีใครสักคนหนึ่ง ที่เขานั้นเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน คอยชี้ทางคอยบอกคอยสอนคอยย้ำคอยเตือน คอยบอกทุกรายละเอียดแก่เราว่า ให้ต้องทำอย่างไร ฉะนั้นบุคคลผู้ที่ได้รับ จึงควรที่จะเห็นคุณค่า ของคำสอนคำบอกคำเตือน จากบุคคลผู้ที่รู้ตื่นแล้ว เช่นดังคำสอนกึ่งพุทธกาลที่ลูกนำลงมา ประกาศเผยแผ่ให้ทุกคนได้ฟัง เช่นดังการชี้ทางบอกทาง จากลูกผู้ เป็นพระพุทธเจ้าน้อย และจากครูบาอาจารย์ ในสายธรรมสัมมาสัมพุทธปัจฉิมาสัมพุทธะ ผู้ซึ่งทำหน้าที่แทน การขับเคลื่อนงานทุกอย่างในกึ่งพุทธกาลนี้ และคอยเป็นตัวแทนขององค์พระพุทธเจ้า ของพระธรรมและพระสงฆ์ คอยชี้ทางบอกทางให้กับลูกทั้งหลายยังผู้รู้ผู้ตื่นแล้ว จึงเป็นสิ่งที่ทรงคุณค่าสิลูกทั้งหลายเอ๋ย สิ่งเหล่านี้ย่อมมีคุณค่ามากยิ่งกว่าสิ่งใดในจักรวาล การที่บุคคลผู้ใดสักคนหนึ่ง จะให้สิ่งใดสิ่งหนึ่งที่ดีเพียงใดแก่ลูกทั้งหลาย ก็ย่อมมีค่าไม่เท่าสิ่งนี้เลย เพราะสิ่งเหล่านั้นที่ลูกทั้งหลายได้รับไป ย่อมมีแต่จะทำให้ลูกทั้งหลายนั้น ยังคงจมอยู่หลงอยู่ ในวัฏสงสารนี้ไม่พ้นทุกข์อย่างแท้จริง แต่การช่วยเหลือ ด้วยคำบอกคำสอนอันทรงคุณค่า จากพระธรรมก็ดีจากพระพุทธเจ้าน้อยหรือครูบาอาจารย์ก็ดี เป็นสิ่งที่กำลังจะให้ความหลุดพ้น ซึ่งเป็นการหลุดพ้นอย่างแท้จริงแก่ลูกทั้งหลาย ฉะนั้นทุกคนควรที่จะเห็น คุณค่าในสิ่งที่ได้รับลูกเอ๋ย และในสิ่งที่ได้รับนั้น บริสุทธิ์ไม่เจือปนด้วยกิเลสตัณหา ไม่เจือปนด้วยสิ่งที่จะมีเงื่อนไขใดหลอกลวงลูก แต่มีแต่เพียงจิตอันบริสุทธิ์ มีแต่เพียงหนทางอันบริสุทธิ์ เพื่อที่จะชี้ทางบอกทางให้ลูกดำเนินไปให้ถึง เสียงดุเสียงด่าเสียงตักเสียงเตือนต่างๆมันคือเสียงที่ปลุกให้ลูก ตื่นจากการหลับไหลลุ่มหลง ตื่นจากการถูกครอบงำจากมารทั้งหลายจากมายาทั้งหลายเท่านั้นลูก เสียงที่บอกสอนนำพาการปฏิบัติในทุกวัน คือเสียงที่กำลังนำทางของลูก ไปสู่ทางที่ดีสิ่งที่ถูกต้อง เพื่อเข้าถึงความพ้นทุกข์ อยู่ทุกวันเท่านั้นลูก และก็ไม่มีเงื่อนไขใดนอกจากแค่ให้ลูกถึงซึ่งความพ้นทุกข์ ไม่มีอะไรต้องเป็นอะไรทั้งหมด เพียงแต่ทำหน้าที่ ชี้ทางบอกทางแก่ลูกทั้งหลายเท่านั้น ฉะนั้นพระพุทธเจ้าน้อยเอ่ย ลูกทั้งหลายจึงควรพิจารณา ให้เห็นคุณค่าในคำสอนอันทรงคุณค่าที่ได้รับ ผู้ที่ได้รับควรที่จะเห็นคุณค่าในคำสอนเช่นนี้อย่างนี้เป็นขั้นต้น และลองพิจารณาถึงธรรม ทั้งห้าประการต่อไปนี้เพิ่มเติมเข้าไป เพื่อจะได้ทำความเข้าใจ ให้รู้ให้เห็น ตามความเป็นจริงและจะได้น้อมไป ประพฤติปฏิบัติตามได้นะลูก ในประการที่หนึ่ง บุคคลที่ให้คำสอนแก่เรานั้น เขาให้ด้วยความรักความเมตตา ปรารถนาให้เราพ้นจากความทุกข์ และให้ด้วยปัญญาอันรู้ตื่น โดยปราศจากความลุ่มหลง ปราศจากกิเลสตัณหา ชี้ทางบอกทาง ที่ถูกต้องแก่เรา โดยไม่มี หนทางใดที่หลงทางเลย เพราะทางที่ชี้ชี้บอกเหล่านั้น คือหนทางที่ถูกต้องดีงามแล้ว ฉะนั้นลูกทั้งหลาย ลูกจะหา บุคคลผู้ชี้ทางบอกทาง ที่ดีเพียงนี้ไม่ได้ไม่มีอีกแล้วลูก ฉะนั้นจง รักษาคุณค่า ที่ได้รับจากคำสอน ที่ได้รับจากความเมตตา ได้รับจากความรู้ตื่นรู้แจ้ง ได้รับจากหนทางที่ไม่หลงทางไปทิศทางใด ซึ่งเป็นคุณค่าที่ยิ่งใหญ่มากเพราะจะนำพาให้ลูก ออกจากทะเลทุกนี้ จงพิจารณาให้รู้ค่าในสิ่งเหล่านี้เถิดลูก เพราะมีค่ามากยิ่งกว่าเงินทอง ทรัพย์สมบัติมากมายในวัฏสงสารนี้ด้วยซ้ำไป เพราะความพ้นทุกข์จะเป็นของลูกอย่างแท้จริง ความสุขที่แท้จริงจะก่อเกิดแก่ลูกอย่างแท้จริง การที่เราได้สิ่งใด ทรงคุณค่าเพียงใดในวัฏสงสารนี้ ก็ยังเป็นของปลอมของหลอกลวง การที่ถ้าหากว่าเรานี้ ได้ความพ้นทุกข์ เกิดขึ้นที่ตัวของเรา นั่นแหละลูก คือของจริงพ้นทุกข์อย่างแท้จริง คือสมบัติของเราอย่างแท้จริงที่ได้รับ คือความสุขที่ไม่มีวันที่จะแปรเปลี่ยนไปอีก จึงเป็นสิ่งที่ทรงคุณค่ามากลูก ต่อไปในประการที่สอง ลูกทั้งหลาย ควรที่จะหมั่นฝึกฝนพิจารณาทบทวนดู ให้รู้ค่าให้เห็นคุณค่าในธรรมคำสอนต่างๆที่ตนได้รับ ควรที่จะหมั่น พิจารณาเมื่อเรานี้ รู้สึกว่า เหนื่อยรู้สึกว่า เบื่อหน่ายรู้สึกว่า เพลิดเพลินไปแล้วจนคำสอนเหล่านี้ กลายเป็นของ ผ่านหูไปโดยที่ไม่ได้สนใจอะไร จงมีสติรู้ตัวอยู่เสมอ จงฝึกตนให้รู้คุณค่าอยู่เสมอ เพราะแต่ละคนจะได้มีโอกาส เพียงแค่ช่วงเวลาช่วงหนึ่งของตนเท่านั้น เมื่อเวลาหมดไปทุกอย่างก็จะดับไป ทุกคนมีเหตุให้มาได้ยินได้ฟัง ได้รับโอกาส และก็จะมีเหตุ ให้ดับจากที่นี่ เมื่อหมดเหตุนั้นแล้วต้องเกิดในที่อื่น ฉะนั้นลูกทั้งหลาย ช่วงเวลาเพียงสั้นๆที่ การเวลาหมุนรอบมาเจอกันในสิ่งที่ดีนี้ จงขวนขวาย และรู้ค่า ในธรรมคำสอนในสิ่งที่ได้รับคำสอนคำบอกคำเตือนต่างๆจงตื่นเถิดลูกทั้งหลายเอ๋ย จงฝึกตนให้เห็นคุณค่าลูก หลายคนที่ปรารถนา จะมีผู้ที่ชี้ทาง ที่ดีเช่นนี้ก็ไม่มี หลายคนเสียเวลาหลงไปเจอกับผู้ชี้ทางที่ชี้ทางผิด ลูกทั้งหลายเอ๋ย ฉะนั้นลูกเป็นผู้โชคดีแล้วลูก จงตื่นเถิด ตื่นจากการหลับไหลลุ่มหลง จงรู้คุณค่าในสิ่งที่ตนได้รับ และจงทำมันให้เกิดประโยชน์ ประการที่สาม ให้ลูกทั้งหลายจงน้อมนำเอาธรรมคำสอนต่างๆคำบอกคำเตือน คำชี้ทางบอกทางการคอยแตะเบรกให้ลูกทั้งหลายไม่ทำในสิ่งที่ผิดพลาด จงน้อมเอาสิ่งเหล่านี้ ไปประพฤติปฏิบัติฝึกฝน ปลุกจิตของตนให้ตื่นรู้รู้ตื่นตามให้มีปัญญาเห็นตาม ทำให้เกิดผลในตนให้ได้มากที่สุด เท่าที่ตนพอจะทำได้และจงทำไป ให้เจริญยิ่งยิ่งเป็นขั้นขั้นไป จนถึงซึ่งความพ้นทุกข์เถิด คำบอกคำสอนคำเตือนเหล่านี้ เกิดขึ้นเพื่อที่จะชี้ทางให้จิตทั้งหลายในวัฏสงสาร พ้นทุกข์เท่านั้น ทุกสรรพสิ่ง ที่เกิดขึ้นนั้น เกิดขึ้นเพียงเพื่อทำหน้าที่ของตน แต่ดวงจิตทั้งหลาย จะรู้และเห็นคุณค่าในสิ่งเหล่านั้นหรือเปล่า องค์พระพุทธเจ้าก็เป็นผู้หลุดพ้นแล้ว พระพุทธเจ้าน้อยก็เป็นเพียงแค่จิตสมมุติ ที่มาทำหน้าที่ พระธรรมคำสอนเหล่านี้ก็เกิดขึ้น เพื่อชี้ทางบอกทางแก่ลูกทั้งหลาย และครูบาอาจารย์ ก็เป็นผู้ถึงซึ่งความพ้นทุกข์แล้ว ไม่มีอะไรเป็นอะไรทั้งหมดแต่สิ่งที่ต้อง เกิดขึ้นและดำเนินไปก็เพื่อที่จะ ได้เป็นหนทางเป็นการชี้ทางบอกทางไว้ให้ลูกทั้งหลาย ได้เดินตามเท่านั้น ฉะนั้นจงน้อมเอาธรรมเหล่านี้ ไปประพฤติปฏิบัติตามถือเป็นการเดินตาม ทำให้ก่อเกิดผลแก่ตนให้ได้มากที่สุด จนถึงซึ่งความพ้นทุกข์เถิดลูกทั้งหลายเอ๋ย ต่อไปประการที่สี่ ให้ลูกทั้งหลาย ฝึกฝนตนเองจนถึงซึ่งความพ้นทุกข์แล้ว คอยส่งต่อ ในสิ่งที่ตนได้รับมา ที่ตนนั้น สามารถฝึกฝนตนจนดีแล้วพ้นทุกข์แล้วนั้น ไปให้กับผู้อื่นคอยชี้ทางนำทางผู้อื่นด้วย จึงจะเป็น ประโยชน์แก่ดวงจิตทั้งหลาย เมื่อตนได้รับสิ่งที่ดี รู้และเข้าใจในสิ่งนั้นแล้ว ก็จงเป็นผู้ถ่ายทอดต่อไป ให้ผู้อื่นได้รู้ได้เข้าใจด้วยเช่นเดียวกัน ช่วยกันประกาศธรรม เส้นทางอันดีงามนี้ เพื่อเป็นที่พึ่งให้กับ ดวงจิตทั้งหลาย ก็จะเป็นการรักษา คำสอนอันทรงคุณค่า หนทางอันทรงคุณค่าเอาไว้ ให้ดวงจิตทั้งหลายได้เดินตามลูกเอ๋ย ต่อไปประการที่ห้า ให้ลูกทั้งหลายคอยฝึกฝน ประพฤติปฏิบัติตน และนำเอา คำพูด ที่ทรงคุณค่านั้น ประกาศต่อ แก่ผู้อื่นด้วยธรรมคำสอนขององค์พระพุทธเจ้า เพราะคุณค่า หรือคำพูดที่ทรงคุณค่านั้น ก็คือคำสอนขององค์พระพุทธเจ้าละลูก ไม่มี คำพูดใดในวัฏสงสาร จะทรงคุณค่ามากเท่าพระธรรมขององค์พระพุทธเจ้า เพราะธรรมขององค์พระพุทธเจ้า คือการชี้ทางบอกทางเพื่อให้พ้นทุกข์ และเป็นการพ้นทุกข์ อย่างแท้จริง ฉะนั้นลูกทั้งหลายเอ๋ย ลูกจงนำเอาธรรมของพระพุทธเจ้า ไปเผยแผ่ จงน้อมเอาธรรมของพระพุทธเจ้าเข้าสู่ตน จงประพฤติปฏิบัติฝึกฝนในเส้นทางนี้ ให้ถึงซึ่งความพ้นทุกข์เถิดลูก และคำพูดใดๆคำสอนใดๆในวัฏสงสารนี้ ก็ไม่ได้มี คุณค่าทรงคุณค่า มากเท่ากับคำสอนขององค์พระพุทธเจ้าลูก ฉะนั้นวันนี้ลูกทั้งหลาย ได้มาเจอกับธรรมกึ่งพุทธกาลก่อนผู้ใด ได้รู้ได้เข้าใจในธรรมคำสอนก่อนคนอื่น จงตั้งใจทำหน้าที่ของตนต่อไปนะ เพื่อให้ถึงซึ่งความสำเร็จ จงรู้คุณค่าในสิ่งที่ตนได้รับ จงตั้งใจ ที่จะปลุกจิตของตน ให้ตื่นรู้ตาม อาจจะยากลำบากหน่อย แต่ก็เพียรพยายามเข้า เพราะนี่คือหนทางที่ง่ายที่สุดแล้ว หนทางเส้นอื่น มันย่อมยากยิ่งกว่านี้ ใช้เวลามาก แต่ได้ผลน้อย โอกาสผิดพลาดมีมาก โอกาสไปไม่ถึงมีมาก แต่นี่ใช้เวลาไม่มากนัก ถ้ามีความเพียรพยายามย่อมไปถึง ฉะนั้นจงยินดี กับการที่ได้รับโอกาส ที่มีคนคอยชี้ทางบอกทางให้ นำทางพาให้ไม่หลง จงดำเนินต่อไปด้วยความตั้งใจปฏิบัติเถิด แล้วลูกจะถึงซึ่ง ความพ้นทุกข์ได้ในที่สุดเอง สาธุพระพุทธเจ้าค่ะ กราบขอบพระคุณพระพุทธองค์ที่ทรงเมตตา แสดงธรรมนี้ให้ลูกได้ฟังนะเจ้าค่ะ ลูกพอจะเข้าใจแล้วพระพุทธเจ้าค่ะ ว่าการที่ ถ้าหากว่าเราได้รับคำสอนอันทรงคุณค่านั้น เราก็เป็นผู้ที่โชคดีมากแล้ว เราควรที่จะฝึกตนเอง ให้เห็นคุณค่า ในคำสอน ในการชี้ทางบอกทาง จากพระพุทธเจ้าก็ดี จากครูบาอาจารย์ก็ดี เพราะว่านั่นคือการชี้ทางเพื่อให้เราพ้นทุกข์ และโชคดียิ่งกว่านั้นก็คือ ผู้ที่ชี้ทางแก่เรา คือผู้ที่มีจิตอันบริสุทธิ์แล้ว คือการชี้ทางอย่างไม่มีเงื่อนไข เพียงปรารถนาให้เราพ้นทุกข์เท่านั้น ฉะนั้นเราควรที่จะ ทำในสิ่งที่เราได้รับโอกาสนี้ให้ดี ด้วยการต่อยอดการปฏิบัติ และระลึกรู้ถึงคุณค่า คอยช่วยเผยแผ่พระธรรมคำสอนเหล่านี้ ให้กับดวงจิตทั้งหลายได้รู้ตาม เพราะว่าคำสอนหรือคำพูดที่ทรงคุณค่ามากที่สุด ก็คือธรรมของพระพุทธองค์ ลูกทั้งหลายจะตั้งใจประพฤติปฏิบัติตาม เพื่อให้รู้ตามเห็นตามเกิดผลตาม และถ่ายทอด คำพูดพระธรรมคำสอนของพระพุทธองค์ อันทรงคุณค่านี้ ไว้เป็นหนทางให้กับดวงจิตทั้งหลาย ได้เดินตามพระพุทธเจ้าค่ะ วันนี้ลูกต้องกราบขอลาก่อนนะเจ้าค่ะ เอาไว้ลูกจะมา เฝ้าฟังธรรมใหม่พระพุทธเจ้าค่ะ สาธุ